คำเตือน เนื้อหาในวิดีโอนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวของผู้จัดทำ อาจจะไม่ถูกใจใครก็ขออภัย โปรดอยู่ร่วมกันด้วยสติ และเหตุผล งดใช้อารมณ์ เชิญเพลิดเพลินไปกับคลิปของเรา ขอบคุณครับ GakuDesu
ในซีรีส์ kamen rider ที่นอกจากตัวละครเอกที่ต้องคอยต่อสู้กับเหล่าปีศาจแต่อีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยใน kamen rider ยุคปัจจุบัน นั่นก็คือพระรองนั่นเอง ปฏิเสธไม่ได้ว่า kamen rider ยุคนี้ไม่ได้มีแค่พระเอกอีกต่อไป ให้ GakuDesu กลับมาตามเสียงเรียกร้องจากคอมเมนต์นะครับว่าให้จัดอันดับพระรองให้หน่อยนะครับ ก็ต้องขออภัยจริงๆครับที่ทำคลิปช้าๆนะครับ จากที่คุณพี่คนนี้เดี๋ยวขึ้นรูปมาปั้งนะครับ จากที่เขาได้คอมเมนต์มาให้ผมจัดอันดับพระรอง แต่กว่าผมจะทำก็ผ่านไปประมาณ 2-3 อาทิตย์แล้ว ขออภัยจริงๆครับเพิ่งสะดวกทำจริงๆครับ โอเคครับ ก่อนเข้าคลิปพูดกันทุกคลิปพูดกันประจำว่าการจัดอันดับของผมคือความคิดเห็นและรสนิยมความชอบส่วนตัวของบุคคลนะครับ อาจจะไม่ถูกใจใครก็ขออภัย ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปจัดอันดับกันเลยดีกว่า
อันดับที่ 10
โดยอันดับที่ 10 นะครับ ผมขอยกให้ Kamen Rider Spectre แล้วกัน ผมชอบความที่มันเป็นสีน้ำเงินกับสีดำ เวลาอยู่ในความมืดเวลาแบบเห็นแค่แสงสีน้ำเงินเนี้ย Spectre คือดูเท่มากๆนะครับ
อันดับที่ 9
อันดับที่ 9 นะครับ Kamen Rider Meteor นะครับ การเอาดาวตกมาประยุกต์ใช้ในดีไซน์ของ Kamen Rider เนี่ย ผมมองว่าเจ้าตัว Meteor นี้นำมา adapt ใช้หรือประยุกต์ใช้ได้ลงตัวสุดๆนะครับ โดยที่ตัวอาจจะเป็นแบบจุดขาวๆเหมือนแบบอวกาศอย่างเงี้ย แล้วก็ตรงหน้ามันก็เหมือนเป็นสีฟ้าของดาวตกนะครับ ก็ถือว่าดีไซน์ออกมาได้ดีมากๆ
อันดับที่ 8
Kamen Rider Blaze นะครับ ก็พูดทุกคลิปครับว่าในเรื่องเซเบอร์เนี่ยดีไซน์สวยทุกตัวนะครับ Blaze ก็คือหนึ่งในนั้นนะครับ ก็ด้วยความที่เป็นน้ำเป็นสีน้ำเงิน ผมค่อนข้างที่ชอบสีน้ำเงินนะ ดูจาก 3 อันดับที่ผมเริ่มจัดมาแล้วเนี่ย องค์ประกอบหลายๆอย่างของมันทำออกมาได้เท่มากๆครับสำหรับเจ้าตัว Kamen Rider Blaze นี้
อันดับที่ 7
Kamen Rider Cross นะครับ คือเจ้าตัว Cross เนี่ยทั้งดีไซน์ของมันก็ถือว่าเท่แล้วใช่ไหม บทบาท Impact ของมันที่มีต่อเนื้อเรื่องก็ถือว่าเป็นบทบาทสำคัญเลยละกันนะครับ จึงทำให้ผมค่อนข้างที่จะชอบเจ้าตัว Cross นี้มากๆนะครับ ก็เลยอยู่ในอันดับ 7
อันดับที่ 6
อันดับที่ 6 นะครับ Kamen Rider Ibuki ซึ่งผมชอบใน character อิบุกิตรงที่เขาจะออกแนวคุณชายคุณหนูหน่อยๆ เพราะว่าตระกูลของเขาก็คือเกิดมาปุ๊บคุณต้องเป็นอสูรเท่านั้นนะครับ ไม่ได้มีแบบตัวเลือกว่าเราจะไปเข้าอสูรอารมณ์แบบทายาทนักธุรกิจนะครับ แต่อันนี้เป็นทายาทอสูรเนาะ
อันดับที่ 5
อันดับที่ 5 นะครับ ก็ยกให้ kamen rider กาแท็กเลยละกัน ด้วยดีไซน์ของกาแท็กด้วยนะครับ ที่เท่มากๆนะครับ แล้วก็บทบาทของเจ้าตัวคากามิเนี่ย ก็ทำให้ผมชอบเหมือนกันนะครับ ก็คือเจ้าตัวคากามิเนี่ย คือคนปกติในกลุ่มคนที่ไม่ปกตินะครับ เป็นคนที่คอยรับส่งมุกตัวชงตัวตบมุกให้กับแก๊งในคาเมนไรเดอร์คาบุโตะนะครับ ก็เลยชอบบทคากามินะครับ และอีกอย่างกาแท็กมันก็ดีไซน์ออกมาได้สวยจริงๆ
อันดับที่ 4
G3 ก็คือคุณฮิคาวะเนี่ย มันก็อารมณ์เดียวกับกาแท็กเลยในเรื่องอ่ะ มันเป็นตัวที่แบบให้แบบ โชอิจิด่าแบบไม่ได้ด่าแบบตรงๆนะแต่จะพูดเหน็บๆนะครับ แบบคุณฮิคาวะนี่โง่จังเลยนะครับ อะไรแบบเนี้ยก็คือแบบเจ้าฮิคาวะมันก็แบบหึหึฮะอะไรเงี้ยด้วย character ของมันนะครับ แล้วก็ส่วนตัวดีไซน์ GT อ่ะผมให้เฉยๆ แต่ผมชอบพัฒนาการของเจ้าตัวฮิคาวะนะครับ ก็เลยอยู่ในอันดับ 4 และชอบมากๆในฉากที่ทุกคนรู้ว่าอากิโตะคือใครแต่ไอ้เจ้าตัวฮิคาวะนะไม่รู้นะครับ ฉากนี้ฮามากอยากให้ลองไปดู
อันดับที่ 3
อันดับที่ 3 นะครับ kamen rider อิกซะก็คือเจ้าตัวนาโกเนี่ยผมชอบใน character มันอยู่แล้ว บวกกับ ดีไซน์ของอิกซะถือว่าทำออกมาได้สวยมากๆนะครับ ผมชอบอิกซะทุกร่างเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นร่างแบบปิดหน้ากากเปิดตาแล้วก็ร่างที่เป็นสีฟ้าผมจำชื่อร่างไม่ได้นะ ก็นั่นแหละ ส่วนตัวผมมองว่าอิกซะทำออกมาได้เท่มากๆ ในตอนที่คิบะฉายนะครับ ผมเนี่ยเชียร์อิกซะเต็มที่เลย คือเป็นตัวที่ผมชอบมากๆครับ
อันดับที่ 2
อันดับที่2 kamen rider เซโรนอสนะครับ คือผมชอบในบทบาทของซากุระอิยูโตะในเรื่องนะ มันจะออกแนวแบบปากร้ายอะไรอย่างเงี้ย แล้ว character อะไรมันก็แบบดูเป็นผู้ใหญ่มากกว่าโนงามิเรียวทาโร่อย่างเงี้ยนะครับ แล้วในเรื่องมันก็นั่นแหละ มันมีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่าเรียวทาโร่นะ ผมไม่อยาก spoil แล้ว character ของมันนะครับอัลแทร์ฟอร์ม เวกัสฟอร์ม แล้วก็เซโร่ฟอร์ม แต่ละฟอร์มถือว่าทำออกมาได้ดีแล้วก็สวยมากๆครับ ส่วนตัวผมก็เลยชอบเซโรนอสเป็นอันดับ 2 แล้วก็เพลงประกอบของมัน Action Zero มันก็สนุกเหมือนกันครับ
อันดับที่ 1
แน่นอนครับ ต้องเป็นคนนี้อยู่แล้ว kamen rider ไนท์คือบทบาทสำคัญหรือปมปริศนาในเรื่องของริวคิเนี่ยจะเด่นไปทางไนท์ซะส่วนใหญ่นะครับ ด้วย character ขี้เล่นขี้แยของไอ้เจ้าตัวเรนด้วยนะครับ มันก็เลยทำให้ผมค่อนข้างที่ชอบตัวละครนี้เป็นพิเศษนะครับ บวกกับริวคิชินจิมันจะเป็นคนเอ๋อเด๋อเด๋อดาๆกับเรนที่เป็นคนนิ่งๆขรึมๆแล้วสองคนนี้เคมีมันไปด้วยกันได้นะครับ ดังนั้นไนท์ก็เลยอยู่ในอันดับหนึ่งด้วยเรื่องดีไซน์และ character และบทบาทนะครับ รู้ยังช่อง GakuDesu มี Discord เป็นของตัวเองแล้วนะ อย่าลืมเข้ามาพูดคุยและทำความรู้จักกันล่ะ ลิงก์อยู่ใต้ description เลย ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 10 อันดับพระรองสุดเท่หรือว่าพระรองที่ผมชอบนั่นเอง ก็ถ้ามีอันดับไหนไม่ตรงใจใครก็ขออภัยนะครับ เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ได้นะว่าพระรองใน 10 อันดับของเพื่อนๆนั้น มีใครบ้างนะครับ ก็ลองคอมเมนต์แชร์ให้ผมอ่านบ้างนะครับ ก็ถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ GakuDesu ต่อไปด้วยนะครับ ก็จะพยายามพัฒนาช่องนี้ต่อไปแล้วก็เพิ่มคอนเทนต์ใหม่ๆขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ฝากติดตามช่องนี้ต่อไปด้วยนะสำหรับนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย
強き者に強き力言っておくかなり強いぜ。